โอ้ทำไมอ้อนจังเลยครับ โอ้อ้อนอ้อนอ้อนพี่ฟิล์ม อ้าว ทำไมอ้อนจังเลยวันนี้ ฮะนาง ทำไมอ้อนดีจังเลยวันนี้ โอ้อ้อนพี่ฟิล์มนะครับ อ้อนหรือ ดูเขาทำ สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม วันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่เป็นเจ้าภาพ ส่งคะแนน ให้ไปซื้อรถเข็นคันใหญ่นะครับในราคา3 ล้านนะครับผม ขอบคุณพระผู้ใหญ่ใจดีนะครับพระอาจารย์นะครับผม ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับมาเจอ สุพรรษากำลังอ้อน พี่สาวอยู่พอดีเลยนะครับผม น่ารักมากเลย อ้อนเก่งจังเลยวันนี้ เดี๋ยวไปดู รถเข็นคันใหม่หน่อยปะเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่สุพรรษาขึ้น <laughs> โชว์สเต็ปนะครับรถเข็น พังหมดเลยนะครับผม ของแม่ของแม่อยาเอาโน่นรถเข็นคันใหม่ไปดูสิ พี่ฟิล์มขึ้นไปเลยลูก ขึ้นไปถอดเชือกเอาลงมา ขึ้นไปเลย ขึ้นไปลูกขึ้นไป เดี๋ยวพี่ฟิล์มขึ้นไปถอดเชือกเอารถเข็นลงมาลูก อ่อนให้พี่ฟิล์มขึ้นไปครับ หนูจะดึงลงมาเองหนูดึงไม่ได้หรอกลูก หนูดึงไม่ได้ เอ๊ะหนูดึงไม่ได้ดึงไม่ได้เอ๊ะ เอาคุณปูไปเอาแก้เชือกหน่อยให้สุพรรษาดึงลงมา เอาไม่ให้พี่ฟิล์มขึ้นไปไม่ให้พี่ฟิล์มขึ้นไป เอาคุณปูขึ้นไปเลย ไม่ได้หรอกมันต้องแก้สองทาง คุณปูแก้เชือกเร็วๆหน่อยอยากเห็นแล้ว เอาพี่ฟิล์มขึ้นไปช่วยไปลูกไป โอ้ยพี่ฟิล์มเขาแก้เชือกลูก เดี๋ยวให้น้องดึงลงมาเองเลยน้องอยากดึง น้องอยากเจอรถเข็นคันใหม่ดึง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 เร็ว ดึงออกมา ดึงลงมาลูกดึงดึงมาดึงมาดึงมา ดึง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  ดึงลงมาดึงลงมา ดึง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  ดึงโอ้ย <laughs> มาแล้วรถเข็นคันใหม่ เอาคุณปูขับมานี่คุณปู โอ้ คุณปูให้หลานขึ้นนั่งกันสิคุณปู ขึ้นนั่งเที่ยวหน่อยสิเป็นไงบ้าง อ้าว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  เขาฤาษี เอาคุณปู ให้หลานขึ้นนั่งเลยเร็ว ต่อเฮ้ยเอา เข็นมาคุณปูเข็นมาเข็นมานี่เข็นมา <coughs> เข็นมากันนี่คุณปู สามไม่เป็นไรหรอก เข็นพี่ฟิล์มเข็นพี่ฟิล์ม เข็นพี่ฟิล์มมานี่คุณปู รถเข็นคันใหม่ทดสอบหน่อยทดสอบทดสอบมาแล้ว <coughs> ห่วงมากเลยครับ3 ล้าน รู้สึกว่าวันนี้จะห่วงพี่ฟิล์มมากเลยนะครับผม ดู เอาออนอีกสิออนอีกสิ ออนอีกสิ ออนอีกออนอีก ออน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  เอาออนอีกออนอีก เอ๊ะพูดอยู่คนเดียวนั่นแหละ เอ๊ะ พูดเก่งมากเลยอ่ะสุพรรษาเนี่ย เอ๊ะ โอ้เมื่อกี้ดึงรถเข็นลงมาเลยนะครับ ทำอะไรอาโบ้นั่น <laughs> ทำอะไร เออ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  เออ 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 อ้าว เป็นอะไรเป็นอะไร ตื่นเหรอ โอ้วันนี้อ้อนเก่งมากเลยครับ โอ้อ้อนเก่งมากเลย จะทำอะไรอีกนี่ เออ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  หันษามากเลย ออกมากมากมาเอออย่าอย่าอย่า อย่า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  ไปเล่นทางบ้านลุงเล่นหน่อยปะ เออ วิ่งไล่หมาอีกแล้ว ไปแล้วเขาไปแล้วนุ่น เขาไปแล้วนุ่น เขาไปแล้ว แหมสุพรรษาเนี่ยลมดีมากเลยฮะ เป็นช้างที่อารมณ์ดีทุกวันเลยนะครับสุพรรษาเนี่ย เออ วิ่งไปแล้วครับ เอา ไม่รอพี่ฟิล์มเหรอ ไปไหนแล้วนั่นน่ะ ซ่อนเลยพี่ฟิล์มซ่อนต้นปากด้วยเนาะ เดี๋ยวเพลือก่อน เพลือก่อนเพลือก่อน เพลือก่อน เฮ้ย เอ้าเฮ้ยโอ้ย โอ้ย หายแล้วโอ้ย หายหาย บอกแล้ว หายแล้ว โอ้หายแล้ว หาพี่ฟิล์มไปไหน พี่ฟิล์มไปไหน หายแล้ว หาย หายแล้วหายแล้ว หายแล้วพี่ฟิล์มหายแล้ว หาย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  ช่วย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  ช่วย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  ช่วยเร็ว ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยช่วยดึงขึ้นมาดึง ช่วยช่วยช่วยเร็ว ช่วยช่วยช่วย ช่วย ช่วยเร็วช่วย ช่วยช่วย ช่วย เอาช่วยสิ เอาไม่ช่วยแล้ว เอาช่วยช่วย ดึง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  ดึงแล้วดึง ดึงแขนดึงแขนดึง ดึงแขนขึ้นมา ดึงต้นกล้วยไหมดึงขึ้นมาดึง ดึงช่วยช่วยช่วยเอาดึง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 ไอ้ดึง ดึงช่วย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  ช่วย ไม่กล้าลงไปนะครับ ช่วยช่วยหนูดึงพี่ฟิล์มสิลูกดึงพี่ฟิล์ม ช่วย ช่วย ดึง ดึงดึงขึ้นมาดึงมา ดึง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 อ้าว ดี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  พี่ฟิล์มแกล้งซ่อนนะครับสุพรรษา โอ้ ช่วยเหลือนะครับหาทางช่วยเหลือพี่ฟิล์มครับโอ้โห น่ารักมากเลย น้องจะกลัวความชันนะครับ แต่ว่าน้องก็ทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อจะดึงพี่ฟิล์มขึ้นมา ตอนนี้น่ารักมากเลยเอาโอเคครับ ปิดคลิปได้เลยครับ
ค่ะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง FAMILY SRITHAPTHAI ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อะไรดึงทำไม